ตอนนี้นะครับผมกับคุณออยคืออยู่ตรงทางขึ้นนะครับ ของทางที่จะไปกิ่วแม่ปานนะครับ เราจะไป เอ่อนอนบนรถนะครับ ที่กิ่วแม่ปาน นะครับ
รับตักรับกระเป๋าหน่อย
คุณออยมาละ เราเสีย
ผู้ใหญ่คนละหกสิบบาท
เสีย ผู้ใหญ่คนละหกสิบบาท
แล้วก็ค่ารถสามสิบ
ค่ารถสามสิบ
แต่ ราคาเฉพาะคนไทยนะ
ถ้าต่างชาติจะราคาสูงกว่าหน่อยนึง
ต่างชาติร้อยห้าสิบ
โอเค เป็นเดือนธันวาเนาะนาท่องเที่ยว อ่ะตามสภาพแล้วก็ได้บัตรมา
ไม่ไป
เดี๋ยวผมขับรถไปต่อ ตอนนี้จอดรถแล้วนะครับ ถึง กิ่วแม่ปานละ นะครับ มีรถมาจอดกันพอสมควรเลย ผมผมจอดเข้า ใกล้ห้องน้ำ นะครับ เดี๋ยววันนี้ค้างกันบนรถแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเดินเซอร์เวย์ลัดเลาะนิดนึง ดูว่าอันไหนเป็นอันไหนแล้วก็ โอ้ตัวนกข้างหลังตัวสีเหลืองสวยมากเลย บินไปละ บินไปแล้ว คล้ายๆนกขมิ้นเลยอ่ะ เพียบเลย
ไหนวะ แต่ได้ยินเสียงอยู่นะ
เออ นะฮะ อันนี้ต้นไม้ก็มีมอสมีอะไรขึ้น อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเราไปต่อแถวเพื่อจะจ้างไกด์เดินขึ้นไปกัน นะครับ เดี๋ยว survey อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วดูห้องน้ำห้องท่าผมจะเริ่มทำทำอาหารละ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าพวกผมจะทำอะไรกินกัน กิ่วแม่ปาน เพื่อนๆเมื่อกี้นี้ผมพาขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วก็ผมไปเช็คถามเจ้าหน้าที่เขาเจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนั้นกางเต็นท์ไม่ได้หรือว่า จอดรถนอนไม่ได้นะครับ เขาให้ผมย้ายมาตรงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะฮะ ตรงจุดนี้ นี่ฮะมีอาหารด้วย มันจะเป็น ลงมาจากที่เดิมประมาณ ห้าหรือสิบกิโลเนี่ยแหละมันจะเขียนว่าจุดพักรถนะครับ เนี่ยป้ายเหลืองๆนะครับ แล้วก็ มีร้านอาหารนะครับแล้วก็ห้องน้ำเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย ตะกี้ถามคุณป้าที่ขายข้าวแล้วเขาบอกว่าจอดจอดตรงนั้นได้เลย นะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ มี มีลานกางเต็นท์มีที่ให้เช่าตรงเช่าเต็นท์อะไรด้วยนะครับข้างใน นะฮะแต่ว่าผมเดี๋ยวผมจะจอดตรงนู้นแหละ ผมไปดูคลิปของอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเขาเขาเลือกที่จอด ก่อนก่อนหน้าที่ผมลงมาเนี่ย นิดนึงเป็นตลาดแต่ว่า เรา เรา ขอความปลอดภัยแล้วก็ เราไม่รู้ว่าตรงตลาดจะมีห้องน้ำไหม นะครับอย่างแล้วตรงนี้ก็มีห้องน้ำครับห้องน้ำเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวจอดข้างหน้านี่แหละแล้วก็ คงไม่ได้ซื้อข้าวเพราะเราเตรียมมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำอาหารกันเนาะ เราจะทำอาหารกัน ตรงนี้เป็นฝั่งฝั่งนี้เป็นของทางหลวง หมวดทางหลวงจอมทอง แต่นี่มีเวลาเปิดปิดครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปใช้บริการห้องนงห้องน้ำอยู่ ที่จอดรถก็กว้างขวางดีครับกรณีถ้าเกิดว่าตรงที่ผมจอดอะข้างหน้าร้านข้าวเต็มก็จอดตรงนี้ได้นะ แต่พวกผมหน้าร้านเลือกหน้าร้านข้าวเพราะว่ามันมีไฟ
Yeah, you you are going up อินทนนท์
มันมีไฟ
second time.
นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงจะไอ้นี่ห้องน้ำ นะครับ ร้านข้าวปิดหกโมงครับผมถามไปละ ปิดหกโมง มี อาหารตามสั่ง ส้มตรงส้มตำละมั้ง เนาะ แล้วก็มีน้ำ ให้กิน เขียนไว้ว่าร้านสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ครับ ค่อนข้างจะกว้างขวางนะ อาหารก็เบสิกนะครับ ราคาอาหารตามสไตล์จุดท่องเที่ยว แล้วเห็นว่าข้างบนมีห้องอาบน้ำด้วยแต่ไม่รู้เสียค่าบริการยังไง แต่หลักๆเรามีห้องน้ำเราก็โอเคแล้วล่ะเนาะ ประดับประดาด้วยต้นกาแฟครับ นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วฮะ ยังไม่ห้าโมงเลย ฟ้าเฟอเริ่มมืดแล้ว ถ้าถามว่าคุณออยอยู่ไหนคุณออยเคลียร์ที่รถครับเคลียร์กับลูกค้าชาว ต่างชาติไม่บอกว่าเป็นคนจีนครับ <laughs> กำลังเคลียร์กันอยู่ นะฮะขายของออนไลน์อย่างเงี้ยแหละครับบางทีชาวต่างชาติเราสื่อสารกัน อาจจะ อาจจะเป็นความผิดของศัพท์ที่เราแปลแปลไม่ตรงกันบอกอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนี้เงี้ย นะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าที่เราอยู่ได้เพราะลูกค้าต่างชาติจริงๆช่วงเนี้ย รอคุณออยนะครับ นี่เขามีนี่ตรงนี้ด้วยอันนี้สำหรับคนพิการ นี่ผมก็จอดใกล้ๆกับไอ้แท่งจอดรถคนพิการนะ นี่ครับมี การท่องเที่ยวนี่คาร์บอนบริสุทธิ์นะครับ มีแหล่งให้ความรู้ด้วยว่าตรงไหนคือตรงไหนนะฮะ ในเชียงใหม่ มีอุทยานแห่งชาติ ดอยอินทนนท์นี่ อุทยานวังตะไคร้ จากสนามบินเชียงใหม่ มีดอยขุนตาลนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็มีเนี่ยอาหารรักโลก คาร์บอนต่ำนะฮะ นี่บอกเป็นความรู้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์จำเป็นสำหรับการเที่ยวอุทยานนะครับเนี่ย หลอดไฟเปิดยี่สิบสี่อ่าแปดชั่วโมง ผ้าเช็ดตัว อ่ากาต้มน้ำ นี่พัดลม นี่ซักผ้าห่มเตาบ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 านะฮะ เตรียมตัวการท่องเที่ยวอุทยาน แบบคาร์บอนต่ำเนี่ยเสื้อยืดน้ำดื่มตาสิงทำไมต้องตาสิงด้วยก็ไม่รู้นะฮะ รู้ รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กีฬาหลายๆอย่างนะครับ อ่าครีมกันแดดกระดาษชำระเจลล้างหน้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ การเดินทางของการปลดปล่อยคาร์บอนนะฮะ ค่าเวลาไปเรื่อยครับ <laughs> พอคุณออยนะครับคุยกับลูกค้าจีนพวกผมก็ปรับเอนเบาะนะครับ นี่ นี่ตรงนี้มันปรับได้เห็นไหม เนี่ยดึงขึ้นดึงลงได้ แล้วเดี๋ยวผมจะของกินอยู่ตรงนู้นเอาไปตรงนู้นละ เดี๋ยวผมจะปูแผ่นนี้นะครับโดยการเอาของเอาปูแผ่นนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะตัดมาให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เอากลวยกลวยสะท้อนแสงเรืองแสงมาตั้งให้รู้ว่า รถคันนี้จอดอยู่จริงๆมันเป็นแอ่งเว้าอ่ะมันก็คงไม่มีอะไรหรอกแต่ทำให้เป็นนิสัยดีกว่าครับ เคลียร์โล่งแล้วครับเอาไปไว้ข้างหน้ามั่ง <laughs> ขาดไม้กอล์ฟครับ เดี๋ยวเอาไม้กอล์ฟไว้ คนเล่นกอล์ฟก็จะเสพติดเงี้ยครับเอาพัตเตอร์ไปด้วย อันนี้ใส่ได้มันจะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะมันเป็นแบบรุ่นขาไก่ เนี่ยจะมีติดรถด้วยธรรมดาจะมีเลทเจ็ดติดรถด้วยคนละอันกับคุณออยเผื่อเอาไว้พัดลูกเล่นครับมีอะไรเผื่อเวลาแบบไปไหนไม่มีอะไรทำจะใช้แผ่นปูเต็นท์นะครับรองก่อนชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่ารถผมจะมีขนมงขนมาแล้วก็ทำให้มันเรียบๆนิ่มๆด้วยฮะนะครับแต่นี้ก็นอนทับได้ครับนุ่มฮะนุ่มค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็จะปูพวกนี้ฮะลงไปคุณออยจะชอบนอนที่นุ่มผมต้องปูหลายชั้นเอามาเอามาเยอะครับเอามาปูให้คุณออยนอน เหนื่อยจัง <laughs> ปูเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเอา เอาผ้าห่มเอาหมอนมาวางครับ ก็นอนได้แล้วล่ะ <sighs> เหนื่อยจังทำคนเดียว พามาพาคุณออยมาเข้าห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำรับรองดีนะ มีตรงจุดนี้แล้วก็ตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ อุทยานเขตปลอดสุรานะฮะ นี่นะครับเรามีที่ล้างมือให้บริการด้วย แล้วก็ อันนี้ห้องน้ำชายนะครับ มีโถฉี่ ที่ดับกลิ่นค่อนข้างสะอาดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำค่อนข้างดีครับ ดี นะฮะ ใช้ได้ครับ ใช้ได้อยู่ ฮะ อันนี้ในส่วนของผู้ชายแล้วก็มีอันนี้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำครับ เราเคยไปเที่ยวที่มันห้องน้ำแย่กว่านี้ อันนี้ถือว่าโอเคเลยล่ะ นะครับ ภายนอก คุณออยก็เพิ่งผีตัวมาจากลูกค้าได้ เล่นเอาผมเคืองเลย แต่เข้าใจครับ เราอยู่กันเราเข้าใจอยู่ มันไม่ใช่ความผิดของคุณออย คุณออยเป็นหัวหน้าครอบครัวนี้นะครับ ผมหาเงินได้ไม่เท่าเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณออยมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำ สมัยนี้ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมครับ เราไม่ได้เกาะผู้หญิงกินนะครับ แต่เรายอมรับว่า เออเขาเขาสตรองกว่า ในหลายๆเรื่อง แต่ว่าจุดอ่อนคุณออยคือดูแลงานบ้านไม่เป็น ก็เลยผมมาชดเชยตรงส่วนนี้ แล้วผมก็ขายของออนไลน์ไปเรื่อยๆ แต่คุณออยนี่จะเป็นสินค้าหลักเขาจะควบคุมหมด อืม ภาระเราก็เลยแบบจะน้อยกว่าของคุณออยนิดนึง เพราะว่าของคุณออยเขาขายเยอะเขาต้องรับลูกค้าเยอะ นะครับ อันเนี้ยพวกนี้คือลานกางเต็นท์นะครับ นี่เปิด ก็จะมีป้ายอุณหภูมิบอกด้วยว่ากี่องศา ฟ้าสวยสดใสมากเลยครับ ต้นสนก็สวยครับ ไม่รู้ว่าจะมีเราคนเดียวที่นอนรถข้างหน้านะหรือว่าเพราะบางคนเขาจะไปนอนเถิบไปอีกนิดนึง ทางขึ้นไปกิ่วแม่ปานอีกนิดนึงจะเป็นตลาด แต่ว่าผมกลัวเรื่องห้องน้ำมันมัน มันมันไม่สะอาดคือมันเป็นตลาดอะเราเราไม่รู้ห้องน้ำอยู่ไหนแต่ตรงเนี้ยอย่างน้อยอะที่ผมเห็นนะตรงร้านอะมันมีกล้องวงจรปิด แล้วมันมีการเปิดไฟ เนาะ แล้วข้างในอะ อย่างตรงเนี้ยมันต้องมี เอ่อรปภหรือว่าเจ้าหน้าที่ standby ตรงนี้กับฝั่งนู้นนะครับจะต้องมีเจ้าหน้าที่ standby เกิดเรื่องเกิดอะไรขึ้นมา เราเอาความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะครับ ครับสวยงามตรงนี้ไฟสปอตไลท์กลางคืนนะคะน่าจะเปิดอยู่ ก็มีรถเข้ามาเป็นระยะนะครับ อืม คิดว่าเลือกที่ถูกแล้วล่ะเนาะ แล้วก็มีเด็กๆ เด็กๆ ชาวบ้านนะครับ มาเล่นกัน อาจจะเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ครับ ถ้าใครไม่อยากทำอะไรก็เนี่ยครับ ผมว่าเขาก็มีของกินขายอยู่แหละ แต่ครัวปิด หกโมงเย็นนะครับ เราอาจจะซื้อแล้วก็ค่อยมากินก็ได้ครับ เนาะ โอเค คุณออยมาละ เดี๋ยวถ้าผม ผมจะทำอะไรต่อ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันครับ ถือว่าเป็นไกด์ไลน์สำหรับใครหลายคนนะครับ อืม ครับ เอ่อ พอดีซื้ออกไก่มา ผมจะเอาไปเป็นเสบียงตอนขึ้นไปเดินกิ่วแม่ปานนะครับ ทำให้สุกไว้ครับ เพราะว่าเราไม่มีตู้เย็นครับ แล้วเดี๋ยวใส่ถุงเก็บไว้นะฮะ ทำให้สุกไว้ แล้วเดี๋ยวคั่วใส่เกลือนิดนึงครับ อากาศอย่างนี้ยังไงก็อยู่ได้ครับ ไข่ต้มเหมือนกัน คุณออยช่วยผมเด็ดเห็ดนะ แล้วก็ผักนะครับ บางอย่างก็โดมาจากบ้านแม่คุณออยมานะครับ ริมรั้ว แล้วก็คุณออยช่วยผมตำพริกนะครับ ตำในถุงเนี่ยแหละ ซอยตะไคร้นะครับ วันนี้เราจะทำต้มยำปลากระป๋องนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าจะเก็บน้ำซุปไว้ อย่าใส่ต้มยำ อันนี้เป็นเสบียงไว้พรุ่งนี้ ทำให้สุกเฉยๆ อันนี้นะครับ ผมก็จะพักให้เย็นไว้นะครับ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ถุงพลาสติกไว้นะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้าไม่เสียครับ เอาไปกินขึ้นกินกิ่วแม่ปานได้ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ อันนี้ใส่พริกไปละ เดี๋ยว เร่งไฟนิดนึง เดือดไวๆ เดี๋ยวผมจะใส่เนื้อปลาเพิ่ม เพราะปลากระป๋องมีสอง สองนี่ ก็คงเป็นเมนูไข่เจียวปลากระป๋องนะครับ กุนชงกุนเชียงเก็บไว้ก่อน นะครับ ใส่เห็ดเยอะหน่อย เอาจริงๆถ้าเรากินไม่หมด ถ้าเราไม่ซีเรียสที่จะขึ้นไปกิ่วแม่ปานตอนเช้า แล้วก็เราก็อุ่นกิน อุ่นกินได้นะครับ อืม เผื่อใส่กับมาม่าก็ได้ ก็นี่ก็แล้วแต่ค่อยว่ากัน รอน้ำเดือดขึ้นอีกนิดนึงครับ เมื่อกี้ผมเผลอไปกด นี่เริ่มเดือดละ เมื่อกี้ผมเผลอ เผลอไปกดไอ้นี่เข้า โห เผลอกดปิดเข้า จะหรี่ไฟแล้วมันปิดนะ ใบกะเพราก็เอามาครับ นี่ของบ้านคุณออย แบ่งไก่มาทำผัดกะเพราก็ได้ เพราะว่าสุกแล้วล่ะ เราจะทำอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาแดบเอา ครับมะนาวเราไม่พอนะครับ ในต้มยำ คุณออยก็เลยเอา <laughs> เรามะขาม มะขามจี๊ดจ๊าดด้วยนะ แล้วแทนที่จะขยี้น้ำซะก่อน
เดี๋ยวมันก็ละลายเองเลยนะ
ใช้เวลานะไอ้ละลายเนี่ย
เกลือลงไป
เออ เกลือ เกลือในมะขามด้วย เกลือในมะขามด้วย
เกลือเม็ดเกลือเม็ด
ระวังพลาดนะ พลาดเดี๋ยวได้ทิ้งทั้งหม้อเลยนะ ปลาดอลลี่ผมสุกละ เฮ้ย พอก่อนไหม
ได้แล้ว
มันจะเยอะไปเนี่ย ปลาดอลลี่สุกแล้วนี่ แล้วเดี๋ยวใส่ปลากระป๋องเพิ่ม
ปลากระป๋องใส่เลยไหม ได้ชิม
เพื่อ เอาเอาเอาให้ชัวร์ก่อนเรื่องรสชาติตัวปลากระป๋องเราจะคนไปคนมาไม่ได้มันจะเละ
ไม่แต่ปลากระป๋องมันก็มีรสชาติของมันอยู่เราจะได้แบบว่าพอดีพอดี
ใช่ ใช่ แต่เราจะคนไปคนมาไม่ได้แล้วนะ ถ้าลงปลากระป๋องอ่ะ
เอาเหรอ
เออ มันจะเละ
งั้นขอคนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว
ไข่เจียวนะครับ เจียวต่อเลยว้ายมือเดียว มือเดียว
บอกให้มันเขาจับให้เขาจับ
<laughs> จับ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 นี่จับนี่
บอกแล้วให้เขา
<laughs> หายไปนิดนึงครับ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้ไข่เจียวละกินข้าวกันนะครับ ต้มยำปลากระป๋อง ไข่เจียวนะครับ หกไปหกไปนิดนึง แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะครับ ผมใส่กระติกอย่างนี้นะ มันจะเก็บความร้อนซื้อตั้งแต่เช้าครับ ยังกินได้อยู่ ถ้าไม่เอ่อ ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้ก็คงอุ่นกิน ขอกินข้าวก่อนนะ จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีตัวบอกอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ สิบหก องศา สิบหก องศา คุณออยน้ำมูกเริ่มมา แต่ผมยังใส่เสื้อชั้นเดียวอยู่ ยังชิวๆอยู่ อันนี้เหมือนแบบมาติดต่อ ติดต่อที่พักที่อะไรที่ศูนย์ตรงนี้ ฝ่ายจัดการท่องเที่ยว ห้องน้ำเยอะจริง ห้องน้ำมีหลายจุดมาก
มีทุกจุดเลย
ใช่ ห้องน้ำมีหลายจุดมาก แล้วห้องน้ำ ห้องน้ำโอเคด้วยถึงไม่มีที่ทำน้ำอุ่น แต่ถือว่าห้องน้ำสะอาด แล้วก็
สะอาดมาก
เออ แรงฉีดนงฉีดน้ำทุกอย่างโอเคหมด อืม ตอนแรกไม่ใช่หรอก เดินมานึกว่าตู้เต่าบิน จะหากาแฟอุ่นๆกิน
ดูไกลๆตู้เต่าบิน
เออ เอาจริงๆนะ ถ้ามีใครบอกเอาตู้ขายไอ้พวกขนมขบเคี้ยวอะไรแบบหยอดเหรียญนะ
โดนแน่
เออ โดน โดนคุณออยตก คุณออย คุณออยตก ตกคุณออยได้แน่ๆ เออ เห็นบอกอยาก อยากซื้อขนมกินอยู่ สวัสดี นะครับ ยามกลางคืน ก็หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกับคุณออยก็ มานั่งเล่น นี่ฮะ ตรงร้านค้าที่เขา เขาปิดปิดไว้นะครับ อยู่ หน้าถนนนะครับ ก็ขอ ขอมานั่ง ขอมานั่งหน่อย นะครับ กินข้าวก็กินข้าวตรงที่จอดรถแหละ แล้วก็เอาพวกจานชามไปล้างตรงห้องน้ำนะครับ ล้างเสร็จแล้ว เห็นคุณออยบอกว่าอาจจะมีโซยมาม่ากลางคืนอีก อืมผมก็แล้วแล้วแต่เขาเหอะ นะครับยังไงก็ถ้าเกิดปวดหนักปวดหนักปวดเบายังไงก็กลางคืนก็ ให้สะกิดกันนะครับไม่ยอมให้ไปไหนมาไหนคนเดียวแน่ๆนะครับมันไม่ใช่ถิ่นเราเนาะอีกอย่าง มันก็ที่เปี่ยวถึงจะมีเจ้าหน้าที่ คอยอยู่แต่ก็เขาก็จะอยู่ใน สำนักงานเขานะครับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นก็ขับรถเข้าไปนะครับ ห้องน้ำที่นี่ถือว่าเยอะมากแล้วก็ดีนะครับ ห้องน้ำนี่ผมยกนิ้วให้เลยใช้ได้นะครับถึงจะ ไม่มีที่ทำน้ำอุ่นก็เหอะเพราะว่าอย่างว่าแหละมัน มันเป็นการเที่ยวแนวเนี้ยถ้าเอาที่ตั้งน้ำอุ่นมาก็กลัวขโมยขโจรจะเอาไป หลักๆคือโอเคแล้วเพราะขนาดร้านค้า เอ่อเขาปิดหมดเลยนะตู้เตอร์นะครับการคนมาใช้ไฟ นะครับก็จะเปิดแต่ก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายๆจุดผมเห็น ส่องไฟอยู่ นะครับ อืม ประมาณนั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะปิดโทรศัพท์เพราะว่าไม่มี power bank ไม่มีอะไรเรามีตัวชาร์จแบตบนรถแต่ว่าโทรศัพท์ รวมผมผมกับคุณออยอ่ะรวมกันประมาณหกเครื่อง อ่าแล้วรูเสียบมันมีสองรูดังนั้นก็เดี๋ยวจะ save save แบตนะต้องเหลือแบตเครื่องนี้ไว้ถ่ายตอนเดิน กิ่วแม่ปานด้วย นะครับโอเคงั้นคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์กันก่อนแล้วกันครับผม พาไปดูบรรยากาศดึกๆไม่มีอะไร แต่ไฟตรงป้ายนี่เขาเปิดตลอดนะฮะนี่ นะฮะตรงที่ผมจอดรถนอนนะครับปลอดภัยครับ อย่างน้อยก็มีแสงสว่าง นะครับ นะครับ โอเคฝันดีสวัสดิ์ทุกคน ฝันดีสวัสดิ์เหรอ ราตรีสวัสดิ์สิ